ก็รู้จักสามพี่น้องคนนี้ดีกันเลยไม่ใช่ใช่ไหมครับ Miss Circle Miss Travel Miss Bloom บลูมี่ ชื่ออ่านไง อ๋อ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เกรียนมาก นางเขา T-pose ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับ เอ้ย ทำไมลิ้นพันเนี่ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับวันนี้ คลิปนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากเราอยู่ในแก๊ป แอป Google นะครับ ซึ่งเราจะมาหาประวัติของเธอนั่นเอง ก็คือ Miss Circle โอเค เราไปดูประวัติของเขาเลยนะ ว่าเป็นไงกันบ้าง ซึ่งเธอใน ที่ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง คือผมอ่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในวิกิ มาอ่านอันนี้ก่อน โอเค Miss Circle เนี่ยถูกดีไซน์ ให้มาเป็นแมวหรือเป็นหมากันแน่ ซึ่งคนสร้างเนี่ย confirm แล้วครับ ว่า เธอเนี่ยไม่ใช่สัตว์ แต่เธอชอบกิน โอรีโอโอรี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 โอ อ่านถึงแค่นี้แล้วกัน ส่วนอย่างอื่น ไปอ่านในวิกิ yes sir Miss Circle นะครับ เป็น ชื่อเต็มของเขาก็คือ Circle ส่วนทางวิกิอะ เขายังไม่แน่ชัด ว่า first name ของเธอเป็นชื่ออะไรกันแน่ Miss Circle นะเป็นเพื่อน กับคุณครู ที่อยู่ รอบๆ แล้วก็เป็น ไม่ใช่สิ ผมข้ามมาเลยดิ Origin โอเค Origin นะครับ ก็คือเป็นคนที่ถูกโมเดลเป็นกระดาษ ที่จริงมันก็กระดาษทุกทุกอย่างเลยไม่ใช่เหรอ เนี่ย เธอก็เป็นกระดาษ ได้ลงสีแล้ว แต่เป็นขาวดำ oh my god สุดยอด ยังไงก็ดูเป็นดินสอ เป็น math teacher หมายความว่าไง โอเค เราไม่นึกถึงบาวดี้ไม่ เพราะมันฆ่าเรามาหลายรอบแล้ว แขนของเธอเป็นอุปกรณ์สังหาร ใช่ อึกถึกทน ทนไงอะเราไม่เคยเห็นเธอบาดเจ็บอะ สูงอะไรสักอย่าง high แปลว่าสูงอะไรสักอย่าง มีความแข็งแกร่งมาก แล้วก็speed ด้วย แล้วก็มีความเร็วสูง Hobby Teacher Math ครูสอนเลข จะฆ่านักเรียนถ้าเกิดว่าใครสอบตก แผนของเขา เป้าหมายของเขาก็คือ จะฆ่านักเรียนทุกคนถ้า จะฆ่านักเรียนเฉพาะนักเรียน ถ้าเกิดว่าใคร สอบตก ใช่ ส่วนเรามาดูว่าใครโดนฆ่ากันบ้างเลยแล้วกันนะ แอบบี้โดนฆ่าละกับลาน่าโดนฆ่า แล้วก็แครี่ ฆ่าไม่ได้ แต่ก็ฆ่าสำเร็จเพราะว่าเจอลูกน้องของ ห้อง Miss Circle ไป แล้วห้องใครไม่รู้แหละ ส่วนอันนี้ใคร ไม่รู้ Type of Villain ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร โอเคมันก็มีแค่นี้เหรอ เอ๊ะ แค่เนี้ย โอเค พิเศษ ลูกน้องของ Miss Circle Miss Travel กันเลย ก็คือ อายุ 35 เป็นครูสอนเลข ไม่ใช่เลข อันนั้น Miss Circle เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ประเทศเธอเขาก็เป็นอังกฤษอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อายุ ไม่ใช่อายุอีกแล้วลิ้น ตั้งสติ โอเค Generator ของเธอก็คือเป็นผู้หญิง เราจะใช้ she กับ her Stat รอด ตาของเธอเป็นสีดำ ขีดแมว โอเค ส่วน เพย์ก็เป็น Basic Behavior แล้วส่วนดีเบิร์ดก็เป็น Basic Behavior Get her students to study hard ให้นักเรียนเรียนยากขึ้นโอ้ย คำเป็น Attempt Murder เป็นฆาตกรเหมือนกันกับ Miss Circle เนาะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว โอเค คนสุดท้าย เพิ่งอ่านไปได้4-5 นาที Miss บลูมี่ ชื่ออ่านไง อายุก็ประมาณ 36 ก็ใกล้เคียงกัน เป็นครูวิทยาศาสตร์ วันเกิดของเธอ ก็เป็นอันโน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเธอเกิดวันไหน เราจะใช้ she กับ her ในการพูดกับเธอ ตอนนี้ stat alive eye color สีดำก็ต้องสีดำทุกคนอะแหละ ส่วน Strength Skill อันแรกผมไม่รู้ แต่อันที่สองอะ Inhuman Speed ก็น่าจะเป็น speed ของคนธรรมดาละมั้ง Crime ก็เป็น Empty Murder เหมือนกัน ส่วนทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลย Basic Behavior Basic in Behavior เหมือนกันเลย อ่ะ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่โดนฆ่าแล้วก็โดนฆ่าอีกทีหนึ่ง ที่ Miss Circle เนี่ยฆ่าไม่ได้ แต่ลูกน้องเนี่ยฆ่าได้แทนก็คือเอลิส นี่เอลิส อู้ <laughs> ร่างแรก ตะมูตะมีดี แต่ร่างที่สอง อย่างวะเนี่ย เคเธออายุ19เองเหรอ น้อยนะเนี่ย ทำไมกลายเป็นตัวนี้ได้อายุ19เองนะ เฮ้เราใช้ she กับ her เหมือนกัน ความสูงก็165เซนติเมตร stat ก็รอดอยู่ eye color ก็เป็นดำเหมือนกัน แล้ว True Form เนี่ย ไม่รู้ True Form คืออะไร ก็ตาของตอนที่ Alice True Form เป็น True Form ก็จะเป็นสีแดง แล้วทุกอย่างก็เป็น Basic Behavior แล้ว Basic Behavior เหมือนกัน แค่นี้ โอเค เรามาดูกันว่าเหยื่อรายแยก ผมมาเซ็งกับลิ้นตัวเองจริง ว่าเหยื่อรายแรกของ Miss Circle เป็นไงบ้าง ทำไมตอนเวลาเล่นเกมมันทำไมลิ้นมันไม่พันกันเลย แต่ทำไมพอมาทำของวิกกี้มัน เอาเป็นว่าช่างมันเถอะไป โอ้ Give me here back <laughs> ตุ้ม แตก แตก ฉีกเรียบร้อย โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห RIP นำนำนำอร่อยเลย อร่อยแซ่บแซ่บหลายเด้อแซ่บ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 จ้า อร่อยไหมครับอาจารย์ นี่ โชว์ไปหนึ่งที โชว์อีกหนึ่งทีโคตรเท่เลย แล้วนี่อะไร ตูมกับโกโก้คันระเบิด เหยื่อรายต่อไป เอาอีกแล้วโดนไล่อีกแล้ว กลับมานี่เลย เอ้ย หลบตู้ rush มา ไป let's go เอา ambush มาอีก อ้าว เอากระดาษไปกิน let's go dude let's go let's go โอ้โห เจอ figure ที่มีตาแล้ว <laughs> ร่างอัปเกรด ผมพูดอะไรของผมอยู่เนี่ย โอเค โดนลุมสาม สกัดขาอีก RIP แน่นอน อุ้ย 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 ไม่รู้อะอ้าววิ่งมาเลยก่อนวิ่งมาเลย ตูม RIP อีกคนไหมเนี่ย โอ้ อะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้ช่องจะบิน ช่องเทพจะบินแล้วก็เหลือง <laughs> ไม่ใช่ R34 นะ เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน อู้คนลุกจะได้ ไส้แตก ไส้แตกพร้อม RIP สองคนด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมัน RIP ไปสองคนเลย โอ้ ฮัลโหลโอ้ย exit สุดยอด เอ้ย อย่าไปทางนู้น อะไรวะนะคำวะนะอ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บ เนี่ย เหมือนลากาต้าจริงนะ เนี่ย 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 เหมือนลากาต้า อย่าไปห้องนู้นเอ้ย ตาแดงจริง ตาแดงจริง พอเวลา ทูฟอร์ม จริงครับคุณผู้ชม โอ้โห หลบอย่างเฟี้ยว ดึง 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 โดนกรงเล็บพิฆาตไป ของไททันทีวีแมนขอยืมหน่อย โอ้โห อุ้ย ไฟดับ โอ้โห อีพิก เป็นการนี่ซีกชัดๆ ซีก อ้าว อันนี้ประตูผิดทาง RIP เรียบร้อย ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อเฮ้ย รอดปะ โอ้ไม่ อู้สิบ over what are you doing เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บ ทุกคนเห็นอะไรไหม ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย แล้วตอนนั้นผมก็เห็นอะไรแวบๆด้วยตอนที่ น้องคนเนี้ยโดนวิ่งไล่ เห็นอะไรแวบๆ <laughs> <laughs> น้องน่ารักมากเลย แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่มีอันนี้ นี่ฉากนี้ <laughs> หยุด <laughs> แล้วก็มีโอลิว่า โอลิว่า ฮะ โอริโอ วางข้างด้วย คล้ายๆโทนสีน้องเขาเลย <laughs> แล้วก็มีน้องตัวจริงปรากฏอยู่ด้วย อี อี สุดยอด สุดยอดคุณผู้ชม บ๊ายบายครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่มาหาข้อมูลเฉยๆ อันนี้ไม่ได้หาข้อมูลละ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม Good night ครับ